เฮ้
ใครเป็นต้นเสียงดีจัง ลั่นมายันนี่
โอ้หัวแถวอยู่ไหนรุ่น
เดินอยู่หน้าบ้านแล้ว
<laughs> จีส้นกันแล้วหัวแถว อ๋อย่างออกกว้างๆกันได้ตัว เออ
แถวไม่ได้ยินเลย
หางแถวบ่ได้ยิน
หางแถวไม่ได้ยิน
พากันยืนทายอย่างเท่ได้กดวิดีโอยังเนี่ย ได้กดเปิดยังเนี่ย
พ่อผู้ใหญ่แกยัง ไม่หิ้วเลยเราเลย นี่แล้วจบแล้ว
เอ้าเศร้าโฮแล้ว
น่าจะรอบละครั้งเนาะ ทำไงเอาออกเมื่อคืน ไม่รู้ละ ใครพาหิ้ว ใครพาหิ้วอยู่ข้างบอล
มายางจะได้เมื่อยน้ำกัน
หิวแบบใจจังเลย
สามสายแบบไหนวะ
นี่แบบสามสามสิ
เขาหิ้วเลย
เอาเดินให้ครบ3 รอบ
รอบสุดท้ายก็สิดัง
เออ
ห้องได้ไหนห้องใหญ่เจ้า เดี๋ยวห้องรักกัน มันจะเป็นแล้วตอนนี้ ครบแล้ว นี่เราตั้งแต่แล้ว
หืม
ถามว่า ถามมาขึ้นเลยพวกเขาหลังเมื่อเราเอาอย่างไร
อีหยัง โอ้สีประทับตา
ผมเนี่ยมุนเองไงเนี่ยมันขึ้น
โอ้ยบ่มีหยังติดมือคนได้พอ10 มือดอก
โอ้เนาะ
เอาใครแขนยาวเอายื้อเข้าไป ยื้อเข้าไปแขนยาว ก็ยังว่าทายหยังน่ะ บ่เห็นทั้งหน้า
อีหลาอยู่กับเรา ขอไปบ่ได้หรอก
มาบังคนตัวเตี้ย เอ้าไม่ถ่ายเหรอ ไม่ถ่ายเหรอ นึกว่าเขาห้าม
จังได๋จังได๋มาบ่อนนี้บ่อนอื่นก็บ่ไปเนาะ
โอ้
มา น้อยเมฆลาดาราตกแต่งไว้พระแต่งไข่ว่าจุบอนอยู่ทุกสวัสดีแต่ดอกมาอยู่มาเศร้า
เห็นคันมาฮอดแล้วเห็นอีหยังแน่น้ออีพ่อเอ้ย
โอ้ผู้ขาพาบริวารมาหอดแล้วเห็นเฮือนหลังไงขึ้นใหม่เป็นตาคำตาพูดเป็นตาอยู่เย็นเป็นสุขนั่นแล้ว
ท่านเห็นแล้วพากันคิดจังไดแหน่ผู้มานำนั่นนะครับมาแต่ทางไกล
ผู้ขามาเห็นแล้วก็ว่าเป็นเฮือนของพวกข้าพเจ้านั่นแล้วจึงได้พาลูกพาหลานมา
ท่านว่าแม่นเฮือนพวกหมู่เจ้านะครับเฮือนหลังนี้ชื่อว่าจังไดน้อมีหลักฐานพยานบ่
โอ้ เดี๋ยวนี้ต้องการหลักฐานพยานของเฮือนสันบอ
ครับผม
ฟังเด้อเสาซื้อเจ้าตั้งดังซื้อเจ้าต่อป้องรอนั่งค่ำไหลหัวบันไดชื่อว่านั่งค่ำ แป้นชื่อว่าคำดับใต้ข้าชื่อว่าเจ้าจางหน้าต่างชื่อว่าทวดลม สันพ่อนั่นชื่อว่ากำแพงสั้นวงกลมที่ไฟสมเสาก้อนเสานั่นแม่คำสู้ประตูนั่นแม่นคำเปิดหมอเขาแม่นคำเลื่องจังไดล่ะกันหน่อย
ท่านพยานโอ้ได้หลักฐานพยานอีหลีตัวนี้ โอ้ยสมกับสิมาคำมาคูนอีหลีน้อ แต่มาไกลปานนั้นได้อีหยังมาแหน่ล่ะพ่อพาม
สาธุการสาธุสาธุ หลานก่อสร้างนกประหลาดเฮือนหินขอให้คนได้เฮือนอยู่เย็นปันน้ำหลานก่อสร้างนกประหลาดเฮือนหินขอให้เงินคำไหลกำลังมาปันน้ำหลานก่อสร้างนกประหลาดเฮือนหินฝูงหน้าโคจะเที่ยวมาทางนี้ยังยังชนะประทังชาติยังยังชนะประทังชาติยังยังชนะประทังชาติ ถามตัวนั้นอีก
พอมาอยู่แล้วสิเฮ็ดจังได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามตัวนั้นอีกตัวว่าได้หยังมานำแน่
ได้หยังมานำแหน่ล่ะอีพ่อพามพาคอยขามาใส่มาหลายแต่
โอ้ได้มาสู่อันสู่แนวแล้วขณะได้ทั้งคุณพระพุทธได้ทั้งคุณพระธรรมได้ทั้งคุณพระสังฆเจ้าขาทาสบริวารเข้าของเงินทองแก้วแหวนแสนจริงได้มาทุกอันทุกแนวแล้วเงินคำดำแก้วแหลูกทองมองลูกบัวปล่อยขายิ่งไส้สิ้นเสือกเอิงไล่ได้มาเมื่อของอยู่ของกินของขับของพูดได้มาเมื่อสู่อันสู่แนวแล้วขณะ
โอ้ยถามว่าอยู่แล้วสิเฮ็ดจังไดต่อไปน้ออีพ่อพามเอ้ย
ถ้ามาอยู่แล้วสิปกปักรักษาความเจ็บบ่อยได้ความไข้บ่ให้มีพูดผีปีศาจของที่เสนียดจังไรสิขับไล่ออกไปให้หมด ให้มีแต่ความสุขความสำบายจะนำเอาเข้าของเงินทองมาให้เจ้าของบ้านจนมั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐีอย่างนี้เงินล้านไปแล้วขน่อย
โอ้ยนอเป็นมาขำมาคูนอีหลีตัวนี่จะนี่ไปกระเซินนะครับแต่เป็นจังสันอีหลีเซินพอพามผ้าคอยขาบริวารนะครับขึ้นสู่บนบ้านเฮือนซ่านสาเซินครับเซิน
ใช่ละคันดอกไม้คันดอกไม้ที่ใส่ละบาท สาธุการเดี๋ยว สาธุเด้อเจ้าผู้บันไดแก้วขาขอทองเที่ยวถึงยาสิมีกำเวทมหาตีนรุ่นตองย่ามมาค้นเที่ยวขืนจับไหลเอาตีนใจ อย่าได้เป็นบาปหายน้ำเขียนจะทางตีนเอาเจ้าปูนปองเลี้ยงบุตรตาลูกอ่อนร่างเจ้าเด็กหนุ่มน้อยเที่ยวขึ้นกับพองลง นั่งมาลงติดของเที่ยวว่างมือกระลาดมืนกระลาดมืนโลมหัวแตกขาห่างในเมืองเอากันมาโจราเขาทั้งเฮือนให้เจ้าไหลให้เจ้าห้องเที่ยงเอิ้นเจ้าของบ้านตื่นมาโค้ข้าเขาของเฮือนเขินขาดให้เจ้าแล่นลัดตอนเอาของเขาสู่เฮือน เจ้าผู้บันไดแก้วประตูท่องเที่ยวทองฝูงลูกเต้าเที่ยวขึ้นกระลองลงเงินคำเข่าในเฮือนเจ้าอย่าไหลเด้อนะของที่หายมาไก่เชิญเจ้าให้ไหลหนีเด้อสา
สาธุ
นั่งลง กราบลงกราบลงพร้อมกัน ลาตั้งนะโมสามจบเบิดละพาเพิ่นวางแห้งนะเจ้า เออ เอาเว้าน้องผมเด้อไปเด้อสาธุสาธุ อุกาสะ เจ้าแม่ธรณี ผู้ค้ำน้ำให้กิน ผู้ค้ำดินให้อยู่ มื้อนี้ ผู้ขา ปลูกฝัง ตั้งแต่ง เฮือนใหม่ อย่าได้อึดอย่าได้อยาก อย่าขาดอย่าเขิน ให้มีสุอันสุแนว เข้าของเงินทอง หลูหลังไหลมา อย่าบกเขินหาด อย่าขาดเขินวาง สัพพการัง ยังเต็มดีดังเก่า บอนนี้ บอนพระเจ้า เพิ่นโปรด สัตตานิกร บอนแม่นางธรณี เอาคำมาผูกไว้ พระแก่นไทย ว่าอยู่สุขสวัสดี หมื่นพันปี อย่าได้มีโพยภัยมาตอง บัดนี้ให้ผู้ขา ได้นั่ง อยู่ห้องแก้ว กองเงินกองคำ ให้แม่นำ แก้วแหวนมาให้ โอมอุอะ มุมะมุนมัง มากมีมุ่นขืน สาธุ เอาลุกขึ้นมาเดี๋ยวลุกขึ้นพร้อมกัน ล่างล่างเนี่ยไอ้เพิ่นได้หน้าเด้อ ล้างล้างล้างพื้นล้างตีนก่อนล้างก่อน
มาขึ้นตามบันไดเลย
ขึ้นมาเหยียบบันไดชายอยู่หันก่อนเจ้าขึ้นมาขึ้นมามาเหยียบอยู่หัน
กันนั่งก่อน
นั่งนั่งโอเคขึ้นมาทั้งนี้เลยเป็นเรื่องที่ลอยหายมาทางด้าน
มาครับ
เดี๋ยว ขึ้นมาขึ้นมาเหยียบเหยียบเหยียบหันเจ้าขึ้นมามาเหยียบเฮี้ยงกันอยู่หันละ ให้ก้าวขาข้างหัวขึ้นมาก่อนเด้อ ล่างก่อนล่างก่อนล่าง
ไปเยี่ยม
มายืนฝั่งนี้ ก้าวขาข้างหัวแต่ละข้างหัวอยู่
เท้าขวา
ก้าวบัดหนึ่งวางวางนะผมก้าวบัดหนึ่งก้าวขึ้นมาที่ไหนก้าวบัดหนึ่ง
นั่นแหละ
แลนมาห้อง ก้าวบัดสอง
เก้าสอง
เงื่อนแสนแลนมาเข่า ก้าวบัดสาม หมูตั้งเต้าแลนมาโฮม ก้าวบัดสี่ ท่าสีท่าสาแลนมาซอย ก้าวบัดห้า ความเจ็บไข้ยะได้มี ผู้ขาก้าวบัดหก ให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินล้าน ก้าวบัดเจ็ด ให้พ้นจากโทษให้พัฒนา ก้าวบัดแปด ให้ได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่ ก้าวบัดเก้า ให้เงินเข้ามาสู่ มาอยู่ณบ้านหลังนี้ เมื่อละแสนสองแสน โอมอุอา มุมะมุมมัง มากมีมุนถึงเอาชโยไปแน่
เออ อืม
สักกอบ่ล่ะ ท่านสักกอก็อยากยากอยู่เด้อ
อืม ขึ้นที่หลังเก็บเกิบไปให้เบิดเด้อ
ตุ้มใส่กระสอบไปหาเอาเด้อ
ใส่ถุงดำแล้วถุงดำหลายอยู่
โอ้คู่ละ3,000ก็มีเด้เนี่ย
แล้ว ผู้นั้นหลายกว่าหมู่เด้อเพิ่นว่าจะรับเกิด
หากระสอบมาใส่มาเปียง บ่เป็นหยังบ่เป็นงานวัด ถึงงานวัดเกือบเสียอยู่
อ้าวเกิบแพงโดนเกิบถือเหยียบแล้วเขาเนี่ย ขึ้นก้อนเขาเนาะเกิบแพง โอ้ เอาโลดบ่ขึ้นน้ำดอก
ต่างประเทศก็มี
ให้ขึ้นก็ไปทายทั้งเทิงบ่ได้คือเก่าเนาะ เฮาฮู้ความอยู่ แค่นี้ก็พอแล้ว เอ้า มันเป็นขวดอันนี้เยี่ยวขึ้นอยู่ อันนี้ไว้ลานบ้าน นี่ขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อยครับ ทำพิธีเสร็จแล้ว เราจะไม่เข้าไปข้างในนะครับ เราถ่ายแค่หน้าบ้าน บ่ต้องดูดคลิปผู้ใดมาลง ขึ้นบ้านใหม่อุ๋งอิ๋งเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ เข้าอยู่ได้ละคราวนี้ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ